วันนี้เราติดตั้งนะครับชุดปั๊ม4แผงนะครับปั๊ม 1,200 วัตต์นะครับของเคนโต้นะครับ ท่อ2นิ้วนะครับ นี่ครับน้ำใสๆเลยนะครับ น้ำใสมาก สวัสดีนะครับวันนี้นะครับเราก็ได้มีโอกาสมาติดปั๊มพลังงานโซลาร์เซลล์นะครับอยู่ที่บ้านนาคอนะครับอำเภอปากชมจังหวัดเลยนะครับ เป็นสวนนะครับ ของเฒ่าแก่นะครับกำลังจะปลูกทุเรียนนะครับพื้นที่ก็ เยอะนะครับใหญ่มากนะครับพื้นที่ นี่นะครับพื้นที่กว้างขวางนะครับ อันนี้กำลังจะสร้างบ้านนะครับ นี่ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับฟ้าครึ้มนะครับก้อนเมฆนะครับเยอะตามเคยนะครับเวลาเที่ยง 15 นาทีนะครับ วันนี้เราติดตั้งนะครับชุดปั๊ม4แผงนะครับปั๊ม 1,200 วัตต์นะครับของเคนโต้นะครับตัวนี้น้ำ13 คิวนะครับ น้ำจับอยู่ที่12 เมตรนะครับหย่อนลึกไป28 เมตรนะครับ ใช้แผง โมโนนะครับ half cell นะครับ410 วัตต์นะครับของพานาโซล่านะครับตัวนี้แผงสีดำนะครับ ท่อ2นิ้วนะครับ ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับเทปูนนะครับฐานเสาให้ด้วยนะครับ นี่ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ ปลายท่อนะครับ อันนี้ดูประมาณสัก20 นาทีได้นะครับ20 นาทีได้น้ำก็นะครับ ไหลไปนู่นแล้วครับนะครับ ไหลไปครับเทสน้ำนะครับเทสน้ำอยู่ไหลตามร่องมาแล้วครับ นี่ น้ำนะครับแรงนะครับเต็มท่อดีนะครับน้ำเต็มท่อ นี่นะครับ ลูกค้าเห็นนะครับถูกใจนะครับ โอเคเลยนะครับไม่คิดว่าจะได้น้ำเยอะขนาดนี้ครับน้ำดีนะครับบ่อนี้ น้ำใสดีนะครับนี่ ลูกค้าเจาะเสร็จ ได้วันนี้วันที่2นะครับวันที่2เจาะเสร็จก็ให้เรามาติดตั้งเลยนะครับ ผมว่าอยากลองน้ำนะครับเทสน้ำนะครับมันจะแรงขนาดไหนนะครับ น้ำเต็มท่อดีนะครับท่อ2นิ้วนะครับ ใครที่ดูอยู่นะครับสนใจนะครับอยากได้น้ำทำการเกษตรนะครับไม่ว่าจะปลูกสวนทุเรียนนะครับหรือว่าผลมะม่วงนะครับ สวนลำไยนะครับ แก้วมังกรนะครับ ทุกพื้นที่นะครับที่เจาะน้ำบาดาลนะครับอยากได้ปั๊มโซลาร์เซลล์นะครับประหยัดต้นทุนในการผลิตนะครับไม่ต้องมีค่าน้ำมันไม่ต้องมีค่าไฟนะครับ ติดตั้งนะครับลงทุนครั้งเดียวจบนะครับเรารับประกันให้ท่านนะครับ1 ปีนะครับ ดูแลหลังการขายนะครับ1 ปีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับปั๊มมีปัญหาเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยนะครับ นี่ นี่ก็ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับลูกค้าก็ดูแล้วครับโอเคนะครับผ่านนะครับนั่งอยู่ร่มนู่นนะครับอยู่ป่ายางนะครับ ในพื้นที่นะครับอยู่ ริมถนนใหญ่เลยนะครับ ริมถนนเลย ครับกำลังปรับพื้นที่นะครับเพื่อทำการปลูกทุเรียนนะครับ น้ำอย่างเย็นนะครับ นี่ครับน้ำใสๆเลยนะครับ น้ำใสมาก ครับ เต็มท่อนะครับ ไม่มีเม็ดทรายเลยนะครับ น้ำใสเลยนะ นี่ครับ น้ำสะอาดมากนะครับ นะครับไม่มีเลย ไม่มีหินไม่มีทรายมาปนเลยนะครับ ปั๊มของเรานะครับเป็นมอเตอร์ brushless นะครับ ปั๊มนะครับมอเตอร์ brushless นะครับ โน่นนะครับน้ำเยอะนะครับ นี่ก็เป็นการติดตั้งนะครับเก็บสายนะครับเดินท่อให้ด้วยนะครับ นี่ เดินท่อฝังดินให้นะครับ นี่ครับใครที่สนใจนะครับสามารถติดต่อสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์098นะครับ7215033นะครับ นี่ เดี๋ยวเรามาดูกล่อง control ก่อนนะครับนี่นะครับของเคนโต้นะครับ ตอนนี้ปั๊มทำงานอยู่ที่ 3,000 นะครับ100 รอบนะครับ นี่ นะครับมี เบรกเกอร์นะครับ DC นะครับตอนนี้เสิร์ชกันฟ้าผ่านะครับแล้วก็มีปลั๊กไฟเหมือนเดิมนะครับตาม step นะครับ4แผงนะครับมีปลั๊กไฟให้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ช่างนะครับลองเอาปลั๊กไฟนะครับเอาหินเจียมาเสียบดูนะครับ ครับเอาหินเจียมาเสียบดูนะครับว่า มันจะใช้งานได้ไหมนะครับระหว่างปั๊มน้ำไปด้วยนะครับให้ดูนะครับ ปั๊มน้ำไปด้วยนะครับ ชาร์จมือถือเสียบหินเจียสว่านนะครับ ไฟฟ้าครับนี่ครับลองดูนะครับ นี่นะครับ น้ำก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับ มาไล่มาสวนนะครับแบตมือถือหมดนะครับก็เอา ไม่ต้องพก power bank มาครับมันอันตรายนะครับเดี๋ยวตากแดดอะไรเดี๋ยวมันระเบิดนะครับก็เอาปลั๊กไฟอะแดปเตอร์มาเสียบปลั๊กตรงตู้นี้ได้เลยนะครับ นี่เสียบวิทยุเสียบ อะไรฟังเพลงได้นะครับที่เป็นอะแดปเตอร์นะครับไม่ว่าจะเป็นชาร์จเครื่องพ่นยาที่เป็นอะแดปเตอร์สมัยนี้ครับเป็นแบตเตอรี่นะครับ ก็เอามาชาร์จตัวนี้ได้เลยนะครับไม่ต้อง กลับไปบ้านไปชาร์จแบตอยู่บ้านแล้วก็ต้องเอากลับมาพ่นต่อนะครับชาร์จตรงนี้ได้เลยนะครับ ชาร์จตู้ของเราได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับติดตั้งกับทีมงานเราทำตรงนี้ให้นะครับต่อระบบนี้ให้ด้วยนะครับ มีตู้นะครับ เก็บอย่างดีนะครับกันขโมยนะครับ นี่ นะครับ นี่สามารถล็อกได้นะครับ มีกุญแจให้ด้วยนะครับ ล็อกอย่างดีนะครับแน่นหนานะครับ เดินท่อนะครับรอยสายนะครับสวยงามนะครับ เทปูนฐานเสานะครับ โครงสร้างเราใช้เหล็กกาวไนท์นะครับ หนา 1.2 มิลนะครับ ตรงนี้ โอเคเนาะ สำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ